ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลก็พามาอยู่ลาดฟ้า <laughs> มาเก็บภาพมุมสูงเนาะครับเนาะโอ้ยพี่น้องเลย ภาพมุมสูงจำบ่ไหลตัวนั้นสงสัยจะเป็นเทอร์มินอลเนาะครับเนาะ ที่ใหญ่ๆสูงๆนี่น่าจะเป็นเทอร์มินอลเป็นด่านหลังครับเป็นด่านหลังเนาะครับเนาะ เทอร์มินอลเนาะครับเนาะ โอ้ยทางนั้นเห็นวิวทะเลครับ วิวทะเลเห็นบ่ครับโอ้ยบรรยากาศมือแดดแอมแซม แดดเปียงเปียงครับพี่น้อง อยู่บนดาดฟ้าอาคารจอดรถเมืองพัทยาเลยครับเด้อพี่น้องวันนี้มาเก็บภาพมุมสูงให้พี่น้องรับชม จงใจมาเก็บภาพมุมสูงโดยเฉพาะเลยครับพี่น้อง <laughs> ฟังทางโน้นก็จะเป็นเขาทัพยาเลยครับเด้อเดี๋ยวเห็นพูนไกลๆพุ่น โอ้บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้ครับ แดดแอมแซมครับแดดแอมแซมแดดเปียงเปียง <laughs> โอ้เห็นภาพมุมสูงเมืองพัทยาครับสวยอย่างสวยงามด้วยครับเนาะมื้อนี้ฟ้า เปิดเนาะครับเนาะฟ้าเปิดมองเห็นไกลครับ มองเห็นไกลเนาะ ทางนั้นก็สิมองเห็นคอนโดสวยๆงามๆแถวๆซอยมหมาดเนาะครับเนาะ ซอยมหมาดหรือว่าโอ้เว้าหลายเทื่อก็บ่ถือครับ พี่น้องเอ้ยเว้าไปหลายเทื่อแต่ก็บ่ถูก ครับ ทางนั้นเป็นทางพัทยาเหนือเนาะครับเนาะ ตึกคอนโดสูงๆสวยๆผลโอ้ยจักเหมือนุ่มเมืองชลจะพาไป เก็บภาพแถวๆสวงนั้นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางทิศนี่ซะก่อนครับไปครับพี่น้อง ครับนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะครับเนาะ มุมหนึ่งของอาคารจอดรถ หลังอาคารจอดรถเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปโอ้จะเดี๋ยวเห็นเมืองพัทยาเนาะครับเนาะ ไฟทางนั้นก็จะเป็นไฟพัทยาใต้เนาะครับเนาะพัทยาใต้ ภาพสวยครับโอ้ย งามหลายครับ พอดี มาธุระเมืองบัดเลยมาจอดรถอยู่อาคาร จอดรถลาดฝาสุดเลยครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง มาจอดรถอยู่นี่ครับก็ได้มาคือภาพคือสวยแท้ก็ได้เก็บมา ฝากมาตอนพี่น้องก็น่าว่าพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศ บนหลังคาบน ลาดฝาเนาะครับเนาะสูงๆ เบิ่งภาพมุมสูงของเมืองพัทยาครับ ฟังทางผลก็จะไปทางเขาสีจันทร์ไปสวนนงนวดเนาะครับเนาะไปทางสวนนงนวดหรือว่าไป สัตหีบก็ออกไปทางนั้นครับ เดี๋ยวเห็นผลก็จะเป็น เขาทงทองนะครับเนาะเขาทงทอง เขาทงทองเนาะครับเนาะเดี๋ยวเห็นเขาอยู่ผล ทางเมื่อผลนะครับสัตหีบเมื่อเขาสีจันทร์เมื่อสวนนงนวดเนาะครับเนาะทางนั้น ครับทางนี้เป็นวิวทะเลสวยๆครับ เมืองพัทยาก็อยู่ข้างหลังเทอร์มินอลเนาะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นเทอร์มินอลเนาะครับตึกสูงเลยครับเทอร์มินอลพัทยานะครับเนาะ โอ้ยข้างหลังครับหลายมองครับหลายหลายทีสถานที่ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนาเขาเอิ้นยังเกาะ โอ้ตัวนี้วิกซี่วิกซี่พัทยาเหนือไอ้วิกซี่เนาะครับเนาะ นี่ครับเซ็นทรัลวิกซี ครับ โอ้ เห็นไก่เนาะเห็นไก่ครับเห็นไก่พอดีมีโอกาสได้ขึ้นมาจอดรถสูงก็เลย ได้โอกาสซะเก็บภาพมุมสูงมาให้มาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องก็หนุ่มเมืองชลก็จะได้ ลงไปทำธุระให้มันเสร็จสิ้นซะก่อนเนาะครับเนาะ เอาภาพมุมสูงมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะฝาก เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกซับทุกไหลเนาะครับเนาะขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย